โอเคครับก็สวัสดีครับผม Puppuppuan นะครับอยู่กับเกม Slamdunk นะครับก็วันนี้นะครับจะมาเอ่อเป็น gameplay นะครับ gameplay Ito ครับ Ito Taku Ito นะครับเป็นตัวละครร่างแรกที่เอ่ออยู่ในทีมโชโยนะครับซึ่ง ถามในอนิเมะก็ผมมาไม่ไม่ได้นานนะผมมาเดียวนะครับก็มีก็วันนี้จะมาเล่นตัวนี้ให้ให้ดูกันนะครับ ก็เรื่องการอัพพรเนี่ยก็ไม่ได้มี คือไม่ได้มีอะไรจะแนะนำมากเพราะว่า เอาจริงๆก็อัพอัพไปเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ตันนะเพราะว่ามันใช้บัตรไม่ได้ใช้บัตรเยอะนะครับแต่ว่าถ้าแนะนำก็จะเป็นแถวแรกอันนี้ครับแถวแรกอันนี้นะครับแล้วก็เรื่องของเอ่อการประกบนะครับ ก็จะ Ito เนี่ยจะโดดเด่นเรื่องของการประกบนะครับก็การประกบเนี่ยอัพเต็มเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการส่งนะครับเพราะว่าถ้าเราอัพเนี่ยเวลาส่งบอลพวกพวก alley-oop เนี่ยมันจะส่งบอล alley-oop ได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยก็หลังจากอัพการทำการประกบแล้วก็มาอัพเอ่อการส่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัพพรแบบเอ่อพื้นฐานแล้วก็แบบ ประมาณนี้ก็แบบเล่นได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของ rune นะครับโอเคเรื่องของ rune นะครับผมจะใช้เป็น rune สามแต้มคุมเกมบล็อกนะครับ rune ใหญ่เนี่ยเป็นเอ่อเป็นเส้นทางชูตปณิธานแล้วก็เปลี่ยนทัศน์บอลนะครับก็จะเสริมเรื่องการเอ่อการบล็อกนะครับการส่งแล้วก็เอ่อการหักขาด้วยแล้วก็ยิงไปด้วยนะครับก็จะเป็น rune นี้เลยนะครับส่วนก็เรื่องของแผนนะครับผมใส่เป็นแผนเอ่อชูตสามแต้มนะครับ ก็จะใส่เป็นแผนนี้เลยนะครับ stack ก็จะอยู่ประมาณแบบนี้ประมาณนี้นะครับมีเอ่อ stack พิเศษด้วยนะครับ เอ่อก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเอ่อ Taku Ito นะครับก็เดี๋ยว gameplay เป็นไงก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ เปิดเดิมด้วยลูกแรกไม่ลง
ที่บอกกูแดกหัวแม่ง
rebound
รหัสเอาแค่
ยิงเลย
แค่สามตัวหน้าเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ให้เป็นชื่อ
โอ้โห
เงี้ย
เออ
ภาษาไทย
อ๋อติดไปแล้วนี่หว่า
ต้องเอาจากฟ้าหน่อย
เออตัดบอลตัดบอล ยิง ม่วงม่วง
มันต้องสร้างสอง
อุ้ยโอ้โห ยิง
ไม่ทำให้กูเสีย
ยิง ไม่ลงเลย เอา
สร้างสูงเองได้
โอ้เพื่อนไปไหน
ขอใครทั้งนั้นเนี่ย
ไม่ลง
นะโอเค ส่งห้องคุณหมอเลัย
ลงคร บ
เยี่ยมเลย
นี่ไง
ทำอะไร
นี่ไง
เห็น แกล้งเอง
เอาโหไม่ลง ไม่ลง อะจึกอะจึก อะจึก
เกมให้กูปะ
นี่ไง
สร้างกูได้ ทำลูก
ม่วงม่วง ยิงมาม่วงนะ
絶対勝つんだ。
เรียบร้อย ขาหัก
絶対勝つんだ。
อุ้ยมีหัวจงหัวใจ จึก ยิงเร็วปะยิงช้านี่หว่า
ตอนหนึ่งทุ่มสามสิบเจ็ดมีปะ
ม่วงนะม่วงนะม่วงนะโอ้โหนี่ เฮ้ยโอ้โหสปีดเทพ
โอ้สี่สาม บอกล่ะ เอาคิดเอง
จึกอะจึกอะจึก ลง
โอ้ยไงไป ต่อ
โอ้ยโอเคถึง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 
พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเอ
อุ้ย นี่รบกวน
ใช่
จึก จึกส่ง
จ้ะ ตันแล้วได้
ว้าย อุ้ยโหเดาถูก จึก
เออ
อะจึก จึก ไม่ลง ถอยยิงลงครับ นี่ไง ลงครับ ม่วงนะม่วงนะ เอาจ้วงนี้โดนจ้วงนี้โดน โอ้ไอหัวแดงไม่เอาอะไรเลยวะ <laughs> นี่ไง อ่ะม่วงม่วงม่วงอะ เอายังม่วงไม่สุดเหรอ โอ้ เพื่อนเพื่อนขอได้ไหมโอ้ โอ้ยถึง ลูกแรกซัดเลยลง ม่วงม่วง ลงคร
นี่คือสแกัน
บ เพื่อนไม่เปลี่ยนด้วย
หน้าจอไม่มีหรอก เอ้ขวามือ
โอ้โหเพื่อนเพื่อนไม่โดดอะไรอ่ะ อุ้ย
どんどん俺にボールを回せ。
โอ้โหแย่ละ
ถึงแล้วรบกวนรอสแกนด้วยนะ
สงสัยผมต้องตบเองละ ลงครับ
まぐれがあるか。あんにゃろ。
เออ สวยสวยสวย
ก็ไม่จริงอ่ะ
อุ้ยเดา ม่วงม่วง
恐ろしいやつ。
เรียบร้อยเอาไม่ลงโง่
リバウンド桜木。
สวยครับโอ้โห เสริมดวงเยอะๆเว้ย
どんどん俺にボールを回せ。
เล่นเกมเนี้ยดวงสำคัญครับ
恐ろしいやつ。
โอ้โห ขึ้นมายังง่าย เอ้ยโอ้ยไม่ได้
どんどん俺にボールを回せ。恐ろしいやつ。
โอ้จุนมึง เอ้ย
อ่ะ ดาวไอ้สัตว์
เรียบร้อย
どんどん俺にボールを回せ。
ลืมไปเลยว่ามีรู้มันเป็นรู้สอง
嘘。どんどん俺にボールを回せ。王者海南をなめんな。
อุ้ยท่าออก
俺こそスーパールーキーだ。
เรียบร้อยแหลมหมอจุนแหลมหมอ
どんどん俺にボールを回せ。天才桜木、
โอ้ยดังอย่างนี้โดน
本領発揮だ。パスパス。
เอ้า โอ้โห ข้างในโล่งแล้วเพื่อน
ナイスアシスト。
โอเค โอ้โห
天才爆発。
ดังดุนๆสดๆอย่างนี้เลย
一本じっくり。
上等だ。
ナイスアシスト。
เออ
このゲームは俺が制す。どんどん俺にボールを回せ。
ม่วงม่วงม่วง นี่ตัดบอล <laughs>
決めてやる。まぐれがあるか。
อุ้ยโดดเร็ว
なめんなよ。
อ้าวนี่ช้านะครับ ที่จริงไม่รู้หรอกว่าช้าหรือเร็วเว้ยมันขอบสนามมันต้องแบบ ดูยากอะว่ามันช้าหรือเร็ว ตรงเนี้ยแบบเป็นมุมที่แบบไอ้นี่เลยสำหรับ Ito กดอันตีอะ
リバウンド桜木。
เนี่ยมุมเนี่ยมุมมุมสี่เหลี่ยมเนี่ยครับ โอเคครับก็จบแล้วนะครับสำหรับเอ่อรีวิว Taku Ito นะครับก็เป็นยังไงบ้างแล้วชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ คือตัวมันเนี่ยก็เก่งนะแต่ว่าผมเนี่ยไม่ค่อยเห็นเลยนะครับในแรงค์เนี่ยทำไมไม่รู้เหมือนกันคือ อาจจะมองว่ามันไม่มีท่ารับบอลยิงเลยท่ารับบอลทำเลยแต่ผมมองว่ามันก็ยังมีประโยชน์ในเรื่องของเกมรับกับแบบ เรื่องของเกมบุกอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้ดีเท่าตัวละครร่างอื่นอย่างเช่นมิกกี้อะไรอย่างนี้นะครับมิกกี้จินนะครับส่วนตัวนี้ก็ <laughs> ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ <laughs> ไม่ต้องไปพูดถึงโอเคครับก็ เอ่อสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเอ่อตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรนะครับก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวไปตอบกลับนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ